เด้อไงแน่น้องเมียนเรื่องย่อยสดับมาเรื่องตะเป้เนี่ยอายุสิบห้าปีบริบูรณ์ตะเป้ก็กระมมโมนะน้องเมียมนุษย์ตะเน่งเนาะโมรีนโมถึกไก่มึงก้อนเมียมนุษย์ตะเน่งทาเนียงกับนึกจังหวัดหน้า ไอ้ถาเออเนี่ยกับนึกจังหวัดสเรนจ้ะทายี่สเรนสเรนไม่กับปัวยี่สเรนสเรนไม่กับซอยี่สเรนไม่กับลอสนอมตอนนี้เนียงก็กึดกันน้องจัดเนาะหืม สระเนียงก็เมียนตำนึกละอละอเด้อจังหวัดเนียงก็เมียนตำนึกละอละอเด้อ กิกิได้กินใหญ่ถาสเรนบุรีรัมย์ศรีสะเกษนี้โซนนี้กิถาม มันซ่อมเมียมนึกสอมันซ่อมเมียมนึกปัว ยะบองตะเนาดบหาหมูวะ เด่นยานี่กึดกันน้องจัดนะยะตัวมือทำไมเมื่อเนี่ยกระถายี่บองตัวมือทำไมเมื่อสับไงนี่นะ หรือตะปีนาหมูก็เศร้าเมียนอาราเด่นอย่างกีนใหญ่จนนะ จะต้องไอเนี่ยงแบบขมเมาขมเมาไอเนี่ยงบรบรไอเนี่ยงคลุนติดเตียบบอกทานของทาเออกับนึกเสรนสนอมเติมมันนึกเสรนต้องเกิดแบบอย่างจะได้หอย ยีจังปรับถามมันนึกจังหวัดนาวิต้องเมียมนึกอ้อมต้องเมียมนึกบรปะปนเนียตัวหอยเนียงเจอเลยถามกระหม่อมเสรนบุรีรัมย์ศรีสะเกษกระหม่อมอีสานใต้เนี้ยต้องเมียมนึกทักอย่างกี่ทักเนียงแน่นอนอันนี้เมนทาคุณเนียงละออแต่เด้อแต่เนียงเนียงมันโซแบบมันโซเข้าใจถาเฮ้ยเมื่อกี้มันอยู่ความกึดน้ำหมดโมมกึดถาเออมันนึกสมกระหม่อมเสรนกันจะมุกมัดมันโซสนำมุกมัดเตี้ยมุกมัดบรอเต้านู่ลางรถทัวร์ตะมือเต้าหนึ่งสับไงนี่เส้นกี่ละออขนาดน่าอะครูเนียงนี่บานขี้เล็บกี่เป็นน้องหอยเมียมนี่ละออเจียงเนียงดับเท่ารอยเท่าเนาะละออก็เป๊กเปื้อนตะมือทำไมเต้านุ่น นครราชสีมาเลี้ยวขวาไปโลด อย่างนาคลากิถายี่ เหมือนคนภาคเหนือ เนี่ยก็ทาจ้าเหนือโบราณธานีและข้ากิถายี่เหมือนคนภาคกลางเนี่ยก็ทาจ้ากลางอำเภอพนมดงรักปะเตียนเนาเนียงปะเตียเนียงเนาแถวแถวตะเข็บชายแดนหอยพนมดงรักนู่เป็นตำเนิดละอละอ้อยี่ คิดผิดคิดใหม่เด้อ